รัฐสร้างความยุ่งยากเงินช่วยเหลืออ้อยสด 69 บาทต่อตัน จ่ายผ่านแอปทางรัฐ สาเหตุใดที่ต้องจ่ายฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับทำไมจึงต้องมีการจ่ายเงินช่วยเหลืออ้อยสด 69 บาทต่อตันผ่านแอปทางรัฐในส่วนของเงินชดเชยชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีซึ่งรัฐบาลประกาศจ่ายช่วยเหลืออยู่ที่ 69 บาทต่อตัน ซึ่งเป็นโครงการที่ทางรัฐบาลนะครับมีเป้าหมายในการส่งเสริมให้ชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดเพื่อลดปัญหาการเผาอ้อยและมลพิษทางอากาศ PM 2.5 นั่นเองครับสาเหตุที่ทางรัฐบาลนะครับที่ต้องจ่ายเงินช่วยเหลือผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งมีหลายประการด้วยกันดังนี้นะครับในเรื่องของความสะดวกนะครับและความรวดเร็วแอปทางรัฐนะครับเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ร่วมบริการกับภาครัฐไว้ในที่เดียวนะครับทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการต่างๆได้ง่ายสะดวกนะครับและรวดเร็วโดยไม่ต้องนะครับเดินทางไปติดต่อหน่วยงานหรือรอคิวนะครับการจ่ายเงินผ่านแอปนี้นะ